มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำด้านความมั่นคง ดำรงความสามัคคี
ที่รอครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเผื่อมีมีอาการต่างๆนะครับจะได้ พบแพทย์ได้ทันท่วงทีนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับฉีดเสร็จปุ๊บเขาจะจับเวลาแล้วก็มีมาติดหน้าอกเราว่าให้เรา นั่งพัก เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงดูอาการว่ามีอาการข้างเคียงไหม ปวดยืนยันนะครับของ นายแพทย์วัชรพงศ์นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายนะครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับว่าวันที่เจ็ดนี้ฉีดได้แน่นอนครับวัคซีนที่หลักนะครับงดดื่มแอลกอฮอล์ งด ดื่มกาแฟชานะครับที่มีสารคาเฟอีน นะครับพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำมาก
เจอนะครับเป็นเชื้อใหม่เราจึงนะครับแจ้งไปว่าพบเชื้อชนิดนี้เขาก็บอกว่าเป็นเชื้อที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแต่คราวนี้นะครับณสถานการณ์ล่าสุดยืนยันโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อะไรต่างๆนะครับส่วนการฉีดนะครับการฉีด ถ้าท่านรู้สึกว่าก่อนก่อนไปฉีดนะครับถ้าท่านเป็นหวัดไม่สบาย
ไว้เพื่อที่เขาจะบ่ได้เจอคนที่แพร่กระจายเชื้อ มันติดเชื้อไว้ว่าฉันบ่เคยเห็นนะว่าฉันจะ ไข้บ่ไข้มันบ่บอกแล้วยังแต่เชื้อออกแต่อาจจะ อาจสมมติเรามีเชื้ออย่างมันก็แปะไปละหัวเลยแล้วมือนี่เขาไปเนี่ยอย่างมันก็เหลือ อูยางเลยก็ว่าจากหน้าตั้งแต่หัวจนเนี่ย ไปหมดเลยมือนี่ยาสปาสปื้น ล้างสบู่ล้างน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี่พอปุ๊บตายเลย มันกลัวแอลกอฮอล์มา เนาะแอลกอฮอล์นี่ฆ่าตายทันทีเลยถ้าใส่ในเจลแบบแต่เจลเนี่ยที่มัน ช่วยนิดนึงก็คือถ้ามันใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยมันถึงจะตายแต่ว่ามันจะยังมือแห้งแห้งเกินแล้วมือมันจะ ยากอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยต้องมีเจลมีน้ำมันเนี่ยอย่างว่าช่วยหน่อยแต่น้ำมันนี่มันย่างที่เปี้ยงเหมาะเออ จะได้ก็ดีสุดท้ายก็ต้องไป ล้างมืออยู่ดีอ่ะถึงแม้ว่าจะใส่เจลนี่คือฆ่าแต่ฆ่าให้ตายแต่มันยังแปะ